สวยงามมากค่ะ คุณยานินธรรมรังสีนะคะและคุณอรดาแซ่ตัน งดงาม ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะที่มาเป็นตัวแทนในการถ่ายทอดวัฒนธรรม
ลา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 
พระลอมาแล้วนะครับพันละ
ลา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  ดนตรีขึ้นอีกนิดนึง
ขอดนตรีดังอีกนิดหนึ่งนะคะ
รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวงเหนือแผ่น
ปรบมือดังๆด้วยนะคะ
ดินแดนสวงเหนือพวงหนุ่มใด
ลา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 
เหล่าอนงหลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใจ
ลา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 
ลุ่มแม่กาหลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม้น้อยหนึ่งน้ำหทัย เพื่อทรงคชสารพระยิ่งหานยิ่งกล้า
ลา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 
ดังพญาสีหราชผู้เป็น ใหญ่ ใช่ เพียงศึกรบสยบพระทรงชัย
ลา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 
แม้ใน ศึกรักพระยังยิ่งใหญ่ นาฏอนงปลงใจใครอิง อุ่น นับล้านโลกาล้วน บ่ควรคู่บุญ ดังพ่อคุณ แม่นสวง เอ่ย
อยากจะให้หลายๆท่านช่วยลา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 ด้วย
รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง
เอาปรบมือตามจังหวะด้วยครับสนุกสนาน
เหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือพวงหนุ่มใด
ลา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 
ลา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  เหล่าอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใจ
ลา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 
ลุ่มแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม้น้อยหนึ่งน้ำหทัย เมื่อทรงคชสารพระยิ่งหานยิ่งกล้า
ลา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 
ดังพญาสีหราชผู้เป็น ใหญ่
ลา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 
ใช่ เพียงศึกรบสยบพระทรงชัย
ลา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 
แม้ใน ศึกรัก ถ้ายังยิ่ง ใหญ่
ลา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 
นาฏอนงปลงใจ ให้อิง อุ่น
ลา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 
นับล้านโลกาล้วน บอกควรคู่บุญดังพ่อคุณ แม่นสวงเอ่ย
ลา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  โอ้โห อิจฉามากนะพระลอ
ชอบอยู่อย่างเดียวอะ
ชอบ
ชอบไก่ <laughs> อย่าเพิ่งไปไก่มานี่ไก่มานี่
ไก่ไม่รู้ชื่อเลยนะคะอาจารย์ขา
ยังไม่รู้ชื่อเลยครับ
มีแต่คุณยานินลังสีนะธรรมลังสีฉันรู้จัก
คุณเอ
คุณอรดาแซ่ตันฉันรู้จัก
คุณเอกนะครับคุณเอกครับ
คุณเอกนะคะตบมือคุณเอกด้วยนะคะเธอไปไหนมาไหนระวังนะจ๊ะเดี๋ยว KFC ทอดหมดเธอ
<laughs> นี่ก็คือเรื่องราวของพระลอ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าชายหนุ่มรูปงาม
ค่ะ
ที่เป็นต้องตาต้องใจชื่อเสียงลือไกล
แล้วคนร้องชื่ออะไรคะไม่ใช่ชื่อเลย
ไม่มีชื่อ สำหรับพระเพื่อนพระแพงนะครับสองสีพี่น้องที่หลงรักพระรอนั่นเองนี่คือตำนานความรักอมตะของล้านนาเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่
ห้า ห้า เจ้า
ลุ่มน้ำแม่สวงนะครับครับผมนั่นก็คือศิลปะการแสดงในวันนี้สำหรับสมาคมชาวเหนือครับ
เจ้า ขอเสียงตบมือด้วยเจ้า
ขอบคุณคุณครูมากครับ
ค่ะขอบคุณ
นักร้องจำเป็นครับ <laughs> ขอบพระคุณครับ
นักร้องนำโดยคุณวุฒิชัยโพตาชัยตบมือกับวุฒิชัยโพตาชัยด้วยนะคะ
ไม่ต้อง <laughs> ขอบพระคุณครับ
เพราะมาก
ครับ
ค่ะต่อไปอะไรก็ต่อ